สวัสดีครับช่างแว่นอยู่ถนนดีบุกภูเก็ตครับ ก็แถวลามไลท์แถวนี้นะคะ ก็ ในตัวเมืองภูเก็ตเนี่ยก็ยัง ร้านค้ายังเปิดนะครับ ร้านค้าต่างๆก็ดูสภาพ รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์ต่างๆที่จอดอยู่นะครับ ส่วนสถานบันเทิงก็ ยังไม่เปิดนะครับ ตรง ช่วงนี้เนี่ย <coughs> ก็ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ แถวนี้ก็เป็นร้านอาหารมีชื่อเสียงนะครับ ร้านอาหาร ตรงย่านนี้ก็ ย่านเมืองเก่าตลาดใหญ่นะครับ ถนนถลาง ถนน เทพกษัตรีนะครับตรงนี้ ก็ร้านค้าต่างๆเปิดนะครับ อาคารแถวนี้ก็เป็นอาคารเก่าๆนะครับ เมื่อก่อนตรงนี้เป็น โรงแรมนะ ร้านเฟอร์นิเจอร์เก่าแก่นะครับ ตรงนั้นก็จะมีร้านตีเหล็กนะฮะ เดี๋ยวไปแวะไปดูหน่อยก็ได้ ผมเคยเอา ท่อมอเตอร์ไซค์ มาเผาที่ร้านนี้นะฮะ เป็นท่อมอเตอร์ไซค์2จังหวะ พอทีหลังก็ ลุงแกไม่รับแล้วนะฮะ ไม่รับทำ ก็มีเสียง เจียอยู่นะครับ โรงแรมภูเก็ตทาวน์อินโรงแรมเก่าแก่แถวนี้นะครับ ก็เมื่อก่อนผมเคยเป็นฝ่ายบัญชีอยู่โรงแรมนี้นะ สมัย20กว่าปีก่อนโน่นนะครับ ช่วงนี้ก็เขาเอาเสาไฟฟ้าออกนะครับ ก็แถวย่านเมืองเก่าแถวนี้ร้านค้าส่วนใหญ่ก็ เปิดนะครับ ก็ดูสภาพถนน รถลาก็วิ่งนะครับ ก็ จบคลิปตรงนี้นะครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ